สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มีข่าวด่วนค่ะ จากทางธนาคารออมสินนะคะ มาแจ้งให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้รับทราบนะคะ ทางธนาคารออมสินค่ะ ได้เปิดศูนย์รับแจ้งภัยมิจฉาชีพทางการเงินค่ะ ประสบเหตุนะคะ ให้ติดต่อ จี เอส บี Contact Center ค่ะ กดไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็กด หก นะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็มีการเน้นย้ำมาอีกนะคะว่าทางธนาคารออมสินค่ะ จะไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ใดๆให้กับลูกค้าทุกกรณีเลยนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่ามิจฉาชีพทางการเงินนั้นระบาดหนักมากเลยทีเดียวค่ะ บางท่านนะคะ มีการถูกมิจฉาชีพหลอกสูญเสียเงินเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ทางธนาคารออมสินเขาก็มีเบอร์ให้ติดต่อนะคะ ก็คือให้โทรไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็กด หก นะคะ ตอนนี้ค่ะก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไงนะคะ เพราะว่าทางที่ดีแล้วถ้ามีมิจฉาชีพหรืออามีคนโทรไปหรือมีการให้แนบลิงก์ใดๆนะคะ เราไม่ต้องไปสนทนาหรือไม่ต้องไปติดต่อใดๆ แล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นการป้องกันตัวเองค่ะ ก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังหาช่องทางว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร จะติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างไร ผ่านทางธนาคารออมสินค่ะ